ครับ
จริงๆพี่โน๊ตก็ไม่เคยมายืนสัมภาษณ์นักข่าวคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ
เอ
จริง่จังขนาดนี้
อ ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็นผลิตเอ่ออีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อา
นะครับที่ที่ได้มายืนสัมภาษณ์นะครับ
เออ เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนนะคะ เมื่อกี้น้องบอกว่าจะไปลองชุด
จะไปลองชุด
อา
อ่าใช่ครับจะไปลองชุด
อันนี้คือชุด ชุดเจ้าสาวหรือ่อะไรไหม?
เอ ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดอะไรแต่น่าจะเป็นหนึ่งในงาน
เออ <chuckles> อ๋
นะครับ
อ
อ่าใช่ครับ
แสดงว่าตอน
อ๋อ
ขอไปแล้วนะ
นี้ก็คือ
เอ
ครับ
ไม่
อ
<laughs> ขอน้องไปแล้วพูดได้ครับใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้มันเริ่มมีเอ่อเป็น
เป็นรูปเป็นร่าง
ความคืบหน้า
รูปเป็นร่างอะไรแล้ว
ตอนนี้ก็มีความคืบอ่ามีความคืบหน้าครับ ก็เตรียมตัวอยู่
เลิก
เริ่มอยู่ใช่ครับ
เออ
เลิกได้หรือยังอะคะ
มีมีเลิกหรือยัง
เออมีฤกษ์แล้วครับแล้ว
ปีนี้ไหมคะ
เออ
ก็ภายในปีนี้
ว้าว
อ๋อ
ครับก็จะเรียนเชิญทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบด้วยครั้บ
ได
คือจริงๆฤกษ์เนี่ยเราได้ปีนี้เลย หรือว่าจะเป็น
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
อ๋อ
อ่า ก็เลยคิดว่าเอาเป็นปีนี้เลยดีกว่าใช่ครับ
ปีนี้ดีกว่า เออ
เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
เออเดี๋ยววันเนี่ยขอแจ้งอีกทีได้ไหม
อืม
เดือนเดือน
ครับแต่ว่าประมาณเดือนธันวาครับ
อา
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ค่ะอย่างธีมคอนเซปต์อย่างงี้พี่โน๊ต คือให้ ให้น้องเต็มที่ไปเลยไหมคะ?
ธีมคอนเซปต์ก็คือใช่ก็เรามี planner แต่ว่ามีอะไรปุ๊บก็อยากให้น้องเคาะเลยส่วนใหญ่ถ้าเขาเคาะได้ผมก็โอเคอยู่แล้วครับ
อืม อา
เขาเขามาในธีมไหนครับพี่พี่โน้ต
ตรงนี้ อ่าในธีมเดี๋ยวแจ้งอีกทีได้ไหมครับ
อา
อันนี้จริงๆครับ
แสดงว่าเราให้สิทธิ์เขาเต็มที่ในการ
ก็ให้สิทธิ์ในการแบบเรื่องอะไรที่คิดว่าให้น้องเขาตัดสินใจดีกว่า จะได้เราจะได้ไม่ต้องแบบเหมือนเถียงกัน
อืม อืม
มีอะไรที่คิดไม่ตรงกัน
เออ
ครับ
บ้างไหม
ไม่ค่อยมีครับ จริง ๆ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าส่วนใหญ่ความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างตรงกันจริง
อืมอย่างคอนเซปต์งาน
ๆครับกับน้อง
อะไรเงี้ย ทุกอย่างมัน stable หมดแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว
เอ่อก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ในขั้นตอนอยู่
อืม อา
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมันก็อีกไม่เท่าไหร่เองอ่ะสองเดือนแป๊บเดียว
อืม ก็ตื่นเต้นครับ
อืม
ก็มีหลายงาน มีงานวันนี้ แล้วก็มีจะมีอีกสักสองสามงานจนถึงวันนั้นด้วยครับอืม
อืม เออ แล้วย้อนกลับไปวันที่โมเมนต์ขอน้องแต่งงานนิดหนึ่งค่ะ
ขอ
ครับ
พี่โน๊ต
ก็ moment ขอ
วันนั้นคือ
อ่า โอเค คือเราตั้งใจว่าอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์อยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็ด้วยการที่ผมเรียนรู้ว่าน้องเขาเป็นคนยังไงนะครับก็คิดว่าเอออยากจะทำให้มันธรรมชาติที่สุด
อืม อืม
ก็เลยต้องหา
อืม
moment ที่มันแบบเซอร์ไพรส์เขาจริง ๆนะครับ
อืม
จริง ๆอยากจะเล่าว่าเออมันมันเป็น
เออ
attempt ที่สองเอ่อเป็นครั้งที่สองในการ
ขอ
ขอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขอครั้งที่สองแล้วเกือบจะขอเขา
เออ
moment หนึ่ง
อ๋อไม่มีเหรอคะ?
เอ่อคือไม่ไม่ใช่ fail เหมือนเป็น moment ที่แบบผมจะขอแล้วแบบเป็นคนตื่นเต้น
อา
อ่ะ
ก็เลยแบบอ่ะโอเค ไม่ใช่ครั้งนี้
ก็เลยเบรกเบรกเบรก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
มันแล้วมันทิ้งช่วงห่างกัน
ไปเลยอ่ะ
เบรก
นานไหมคะมันทิ้งช่วง
ไม่น่าเป็นทริปเดียวกัน
อ๋อ
ครับเป็นในทริปเดียวกัน
อ๋อ
เออ
ครับ
แต่อาจจะคนละสถานที่
แค่จังหวะมันไม่ดีตอนแรก
จังหวะไม่ดีใช่ ตอนแรกก็ตั้งใจไว้นิดนึง
เออ
แต่อย่างที่บอกว่าพออะไรที่มันไม่ใช่แบบเซอร์ไพรส์หรือจังหวะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยหยุดไว้ก่อน
อืม เออ
แล้วก็มี moment อีกรอบครับ
ขึ้นหรือยังไงคะพี่โน๊ต
คือพอมันมันพอครั้งแรกผ่านไปก็รู้แล้วว่าเราต้องรวบรวมสติขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ก็เลยพอทำใจก่อนได้
เอ
เห็น
<laughs>
อ
น้องบอกว่าทริปนั้นน้องค่อนข้างหัวร้อนนิดนึงเหมือนแบบ
ครับ
หัวร้อน
อารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นผู้หญิงเป็นรอบเดือนผู้หญิง
อ่าเป็นใช่ครับถูกเลยครับ
อืม
เราต้อง
อันนั้น
เรียกว่าเหมือน
มันต้องระงับ
ก็เลยผ่านแบบมันก็แบบผ่านไปอะไรแบบหลาย ๆ อย่างมันมัน
ต้องดูทำเลแบบไหมดูจังหวะที่เหมาะสมยากไหมคะ
ใช่ครับ ก็ดูดูจังหวะตื่นมาแบบ เอ่อแดดออกดูน้องอารมณ์ดี
อืม อา
เรา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูทิศทางลมก่อน
วางแผน
ดูทิศทางนิดนึงครับ
เนาะ
เราวางแผนคนเดียวเลยไหมคะพี่
เออ
วางแผนคนเดียวครับ ก็มีแจ้งที่บ้านบอกที่บ้านไว้แค่นี้ครับอืม
อืม อืม ตอนหลายคนอยากรู้ว่า moment ตอนที่พี่โน๊ตคุกเข่าไปบอกน้องอะค่ะเราเรา
ครับ
เราบอกว่าอะไร
พูดอะไรกับ
วัน จังหวะที่เราขอเขาว่า ขอแต่งงาน
จริง ๆตอนแรกก็พูดไม่ออก คือเราพูดไม่ออกไปได้สักพักหนึ่ง
อืม เออ
ครับแล้วเราก็พูดออกมาว่าโอเคเนี่ยเออขอแบบเออแต่งงานกันไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อา
ทำไมต้องเป็นทริปนั้นนะคะ
อืม ทำไมต้องเป็นทริปนั้น เพราะผมรู้รู้สึกว่าจังหวะชีวิต ใช่ไหมครับว่าเออมันเป็นทริปที่ผมผมรู้สึกว่าเราก็คบกับน้องมาสักสามปีแล้วถูกไหมครับเกือบสามปีตอนนั้น
อืม
แล้วก็คิดว่าอ่ะถ้าไม่ใช่น้องอ่ะถ้าไม่ใช่เวลานี้นะครับ
อืม
อีกปีอีกสองปียังไงก็เป็นคนนี้อยู่ดี
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะก็เป็นจังหวะนี้เลยดีกว่าพิธีการคือไม่เลยครับเราไปดูฤกษ์ด้วยกัน
อืม อืม
ครับ แล้วก็ดูว่าอ่ะมันมีปีนี้นะช่วงธันวาทันไหม
อืม อืม
กับปี สองพันยี่สิบสี่ครับ
ค่ะ
ต้นปีเลย ก็เลยดูว่าเอองั้นเราก็ทำให้มันเรียบร้อยไปเลยดีกว่าครับ
เออเพราะว่าเขาแบบว่า
จุดไหนที่ทำให้พี่โน๊ตรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นภรรยาเราอะไรอย่าง
นี่แหละ
อืม
เงี้ย
<laughs> ก็ด้วยเวลานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักจริง ๆนะครับจิตใจก็น่ารักมากนะครับ
อืม
แล้วก็คือให้ดูไม่มีอะไรที่ผมแบบจะติเขาได้นะครับ ก็รู้สึกว่าเออคนนี้เป็นน่าจะเป็นคู่ของเรา
อืม อืม
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมรู้สึกจริง ๆ ว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้อีก สองสาม ปีอยู่ด้วยกัน ผมก็ยังขอเขาอยู่ดี
อืม
นะครับก็เลยคิดว่าเออน่าน่าจะได้แล้วก็ลองดู
อ่ะสำหรับ
อืม
อืม
อนาคตครอบครัวของเราจะใหญ่แค่ไหนคะ
อืม
<laughs>
<chuckles>
ก็อยากปล่อยเป็นธรรมชาติก่อน แต่ตัวผมผมก็อยากจะมีมีน้อง
ค่ะ เลย
สักสองสามคนอยู่แล้วครับ
เออ
เอาให้ทันเอาให้ทันพี่ชายไหมคะ
สายฟ้าพายุไหมคะ
อยากให้อยากให้เท่าอย่างน้อยนะครับเออเพราะหลานๆที่บ้านก็สิบคนแล้ว
อ๋อ โอ
นะครับ จ้ริง ๆแล้ว
อันนี้คือคุยกับน้องแพทแล้วใช่ไหมพี่โน๊ต
ถาม บอก
บอกแล้วใช่ไหม
บอกเขาหรือยัง
ถามครับ
ถามแล้ว
บอกเขาหรือยัง
ก็ถามอย่างที่บอกว่าผมว่าเรามีความคิดที่ค่อนข้างตรงกันนะครับพอบอกสองสามคนเขาก็โอเคอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออเออเออ
น้องยังเด็กด้วยไงใช่ไหม
ครับ
เออ
อืม
อยากจะเป็นแบบแฝดไหมคะ
สินสอดนี่
อะไรนะครับ
อยากได้แฝดด้วยไหมคะ
แบบแฝดไหมคะแฝดแบบพี่เราไหมคะ
เอาปล่อยตามธรรมชาติเลยครับถ้าแฝดก็ดีก็น่ารักดีครับ
ธรรมชาติเลย เออ
อืม
แสดงว่าหลังหลังแต่งก็คือสามารถ
มีได้เลย
ปฏิบัติการได้เลย
เต็มที่ได้เลย หรือว่าหรือว่าน้องมีงานอะไรค้างๆอะไรอยู่ไหมคะพี่โน้ต
เดี๋ยวอันนี้ต้องลองถามน้องดูครับอันนี้
อ่
โอเค
ครับอืม
า เออแต่เท่าที่คุยก็คือก็พร้อมใช้ชีวิตคู่ปกติดำเนินเลย
ใช่ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวอยากให้มาถามเพิ่มนะวันจริงดีกว่านะครับ
ในวันแต่งเนาะอ่า
เดี๋ยววันนั้นจะไม่มีอะไรพูด
อะไรพูด <laughs> เออ
คืออยากให้มานั่งอยู่กับน้อง แล้วก็ ถามคู่กันเลย วันนั้นก็อยากจะแบบ
ได้สถานที่หรือยังคะ
ได้สถานที่แล้วครับ
เป็นที่ไหนคะ
เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกคนแน่นอนครับอืม
<laughs> ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะพี่โน้ตขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะ